เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หอประชุมอเนกประสงค์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี นายชยากรฤกษ์นิมิตร ผู้รับใบอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี เป็นประธานตัดริบบิ้น และเปิดกิจกรรม การประกวด Mister and Miss SANTAPOL สองพันสิบห้า
ว่า พบกับผู้เข้าประกวด
นายพรทวีนาเมืองรัก รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนักศึกษากล่าวว่า ทางวิทยาลัยได้จัดการประกวด Mister and Miss SANTAPOL เป็นประจำทุกปี เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกในทางที่ถูกต้อง เกิดความสนุกสนานในการเข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนเป็นการคัดเลือกผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีภาวะความเป็นผู้นำ เพื่อเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของทางวิทยาลัยต่อไปซึ่งปีนี้มีตัวแทนชายหญิงระดับชั้นปวชหนึ่งและปวสหนึ่งทุกสาขาวิชา เข้าร่วมประกวดรวม สามสิบห้า คน โดยรอบแรกเป็นการแนะนำตัว คั่นด้วยการแสดงของชุมนุมนาฏศิลป์และการแสดงชุดพิเศษ จากนั้นก็คัดผู้ที่มีความเหมาะสมเข้ารอบสุดท้าย และตัดสินด้วยการตอบคำถามจากคณะกรรมการ ซึ่งผลปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศ MISS SANTAPOL สองพันสิบห้า ได้แก่ นางสาวสุธิดาบัวติก ชั้นปวสหนึ่ง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
ขอแสดงความยินดีกับที่สิบสามครับนางสาวสุธิดาบัวติครับ นั่นหมายถึงว่า
รองอันดับหนึ่ง นางสาววนิดาจันพิชัย ชั้นปวสหนึ่ง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับ
รองอันดับสอง นางสาวธิตินันจันดาดาน ชั้นปวสหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แปดครับนางสาวทิตินันจันดาดานครับเดี๋ยวเชิญน้องมาดีเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองการประกวด Mister and Miss SANTAPOL สองพันสิบห้า ครับ
ส่วนรางวัลชนะเลิศ มิสเตอร์ SANTAPOL สองพันสิบห้า ได้แก่ นายธีรวุฒิดาทอง ชั้นปวชหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ปี สิบสี่ค่ะ
หล่อของเรา แสดงความยินดีด้วยนะครับ
รองอันดับหนึ่ง นายเกรียงศักดิ์สิงห์ทุย ชั้นปวสหนึ่ง สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์
นี่ก็คือโฉมหน้านะคะมิสเตอร์สันพร
ครับ
สองพันสิบห้า
ครับ
รองอันดับสอง นายปริญญาเครือเนตร ชั้นปวสหนึ่ง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
นายปริญญาเนตรค่ะ
ซึ่งได้รับเกียรติจากนายชยากรฤกษ์นิมิตรผู้รับใบอนุญาตเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด นอกจากนี้ยังมีรางวัล Popular ที่ได้คะแนนจากการซื้อดอกไม้และการส่งบัตรโหวต ผลปรากฏว่ารางวัล Popular Mister SANTAPOL สองพันสิบห้า ได้แก่นายกล้าเพชรเกตบาง ชั้นปวชหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รางวัล Popular MISS SANTAPOL สองพันสิบห้า ได้แก่ นางสาววิลาวันทองมี ชั้นปวชหนึ่ง สาขาการตลาด ซึ่งได้รับเกียรติจากนายมนูญพันหล่อ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี เป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้
สวัสดีครับผมนายธีรวุฒิดาทองครับผม มาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับรู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ สุธิดาบัวติค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพมนะคะ มาจากสาขาไอทีค่ะ ความรู้สึกนะคะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่คอยฝึกสอนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้รางวัล ก็จะแต่งตัวให้ถูกระเบียบนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ ได้ดูเป็นแบบอย่างค่ะ
สำหรับผมก็เช่นกันนะครับเป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆครับผม
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ ที่นี่ให้ประสบการณ์ค่ะ เหมือนให้ชีวิตใหม่เราด้วยนะคะ ที่นี่เราอยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ มีครูคอยสอน มีครูแบบคอยแนะนำตลอดเลยค่ะ คือถ้าเกิดเราทำผิดเขาก็จะบอกตลอดเลย ให้เราแก้ไขในทางที่ดีตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ